ผมก็กลับมาสู่หน้าของ FiveM SingProgrammer นะครับ ผมก็จะมาดูว่า Script ทั้งหมดของ SingProgrammer เนี่ย ขายอะไรมั่ง ก็เห็นว่ามีอยู่ตัวเดียวครับ ตัวเดียวนะครับก็คือ gcphone เวอร์ชันสามครับ ซึ่งตัวนี้มีความสามารถพิเศษก็คือสามารถโพสต์ Twitter แล้วก็แจ้งเตือนเป็นรูปภาพได้นะครับ ผมขอดาวน์โหลดซื้อเลยแล้วกัน คลิกเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมาครับจะเห็นเมนูดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ใส่ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับ ของผมก็เป็น หนึ่งสองห้า โอเค กดส่งครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผมกดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปิด ตัวแตกไฟล์ขึ้นมา จากนั้นนะครับ ผมก็จะไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ไปที่ Resource นะครับ เข้าไป ก็นำ Script ที่ดาวน์โหลดมาครับ ลากใส่ลงไป มันจะแจ้งถาม password นะครับ ซึ่งจะได้ password ได้อย่างไรก็คือเราต้องซื้อก่อนนะครับ ถึงจะได้ password ผมกดชำระเงินนะครับ ด้วยเงินที่ผมมีอยู่ศูนย์บาท บอกว่าเงินของคุณไม่ยังพอ ผมก็จะต้องเติมนะครับ ผมก็จะโอนเงินให้ดูนะครับ ขั้นตอนทำอย่างไร ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอปโอนตังของ True Money Wallet แล้วนะครับ ผมก็กรอกเบอร์ลงไปเลยจำนวนเงิน เก้าร้อย บาท อาจจะคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าเป็นค่า Script นะครับ ผมก็เช็คเบอร์สักแป๊บหนึ่งครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง จำนวนเงิน เก้าร้อย บาทนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วก็กดโอนเงินเลยครับ ชื่อนะครับก็ต้องเป็นอภิชัยทับทองนะครับ จากนั้นครับก็ยืนยันการโอนเงินเลย ครับ จากนั้นก็จะนำเลขอ้างอิงนะครับ ไปแจ้งการโอนเงินบนเว็บไซต์นะครับ หลังจากที่ผมโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะมาแจ้งการโอนเงินนะครับ โดยใส่เลขที่อ้างอิงนะครับ จากนั้นผมกดแจ้งโอนเงินนะครับ ผมจะแจ้งว่ารอการตรวจสอบครับ จะรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ผมจะลอง refresh ดูนะครับ โอเคครับ ระบบตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ เงินผมน่าจะเข้าแล้วละ ผมลอง refresh ดูนะครับ โอเค เงินผมเข้าละ เก้าร้อย บาท ผมจะลองไปดู Script ของฉันนะครับ ที่ผมดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะครับ ลองชำระเงินดู โอเค ผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้รหัสแตกไฟล์มา ผมก๊อปไปใช้เลยแล้วกัน โอเค <laughs> ผมก๊อปแล้ว ผมเอามาใส่ ก็จะแตกไฟล์ได้แล้วครับ โอเค พอดีผมมีไฟล์เก่าอยู่ เรียบร้อยนะครับ เราก็มาลองดูว่า ผมปิดเซิร์ฟเวอร์ผมไว้ก่อน ลบ cache ทิ้ง จากนั้นครับ เราโหลด Script เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องสั่งสตาร์ทสองตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องสั่ง ก็ต้องสั่ง start phone นะครับ ผมขอ คอมเมนต์ไว้ว่า phone แล้วกันต้องสตาร์ทตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวที่เราโหลดมานะครับ กด save ครับ โอเค จากนั้นผมก็ start server ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะครับว่า Script ที่ดาวน์โหลดมานะครับ จะสามารถใช้งานได้หรือไม่ เดี๋ยวไงก็ติดตามชมต่อในคลิปหน้านะครับ